กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายเฟรดดี้ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Lit a Creek นะครับ ใช่ Lit a Creek อะไรกันเดี๋ยวนะครับ เขาเรียก Creek หรืออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็ จำชื่อไม่ค่อยได้ฮึบ ผมจะมาพามาดู Easter egg ใน map นี้กันนะครับ จริงๆก็มาเล่นด้วยแหละ ครับ คือตอนแรกผมกะจะอัดแล้วแต่ผมแต่ขี้เกียจ ใช่ผมขี้เกียจเองขอโทษ แล้วก็เป็นด้วยปัญหาที่ผมเข้าไปเล่นแล้ว ใช่แหละ มันก็เป็นเหมือนตอนที่ผมเล่นลีดับฟอปป้าภาคแรกอะ แรกแรกครับ ผมเล่นไปใช่ไหม ผมเล่นไปเล่นมา แหลก คือมันไม่ได้แหลกธรรมดานะท่านผู้ชม คือเน็ตผม10 จิกเนี่ยเน็ตผม 10G ครับ เล่นเล่นไปสักพัก เหมือนมือถือจะพังอ่ะนี่ครับ ผมขึ้นมาได้นะ คุณมาตรงนี้ครับ คุณเห็นความเด็กๆแล้วเกาะตรงนี้ไหมครับ ขึ้นมาต้องขึ้นมาตามบันไดพยายามครับ คุณจะเจอกับบ้านฟอปป้าครับ แล้วคุณก็เข้าไปคุยครับ ตอนนี้ผมทำไปนานละไฮ ฟอปป้า Yes, it's me, the Floppa. What are you doing here? I am the yeah, but this is lead a cake. โอเค โอเค Fuck you. Ah, yeah. Wow. The king of steel ไอ้พวกนี้นะครับ คุณตอนคุณเข้ามาเดี๋ยวคุณจะได้ achievement ที่มีนาม achievement มานะครับ โอเค ผมจะมารีวิวของที่ผมซื้อไปนะ ได้แก่อันแรกครับ อาหารอยู่แล้ว คุณก็รู้ว่า <laughs> รูเบตรูเบตแล้วก็บวกให้กับคลิก แล้วก็เดฟแท็ก ซื้อ แล้วก็พอ คืออะไร อ๋อโอเคไปน้ำแล้วก็ save ที่ save แล้วก็อีก ก็ energy bar แล้วก็ food แล้วก็ ป๊อปเทียจะได้อาหาร100เลย แล้วก็นี้แล้วก็เบส แฟน แล้วก็ แฟนของครีก ครับ แต่แฟนของครีก ครีกเนี่ยได้ตามฟอปป้า แล้วก็คลิกครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ถ้าคุณเดี๋ยวกดแบบนี้ใส่เขาอ่ะ มันจะทำให้คุณได้รับอาชีวิตบางอย่างครับ นั่นแหละแล้วก็นี่ครับ ผมเคยทำให้ครีกตายมาก่อนทำให้ผมได้อาชีพนะ เป็นถ้วยรางวัลแล้วก็ทิมมี่ ทิมมี่ครับ ทิมมี่แล้วก็ auto click 1กับอันนั้นอันเนี้ย อันอย่างมันเป็นที่ผลิตเงิน60วิมันจะได้เงินประมาณ100 บาท แล้วก็อันที่สองเอ้ย150 บาทครับ บวกเงินกับ เกลี่โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรือ อันนี้เราต้องไปซื้อของจากตรงนี้ครับ คุณเห็น silver coin ไปซื้อมาแล้วก็ไปคุยกับคนนี้ครับพอเราซื้อเรือมาแล้วจะเป็นแบบนี้เราไปคุยครับ ว่าเราต้องมาไปเกาะแล้วเราก็เก็บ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 ของให้เกาะให้ครบแล้วก็พยายาม หาตามซอกนะครับ มันจะมีเหรียญทองนะ ซึ่งเอาไว้ขายกับ ไปหนึ่งครับ เอาไว้ขายกับคุณคนนี้นะครับเขามี Little Bark Hill Potion Gold Coin แล้วก็ขายขายขายครับ เราก็ขายได้นะครับ แล้วก็ขายขายขายครับ มันจะทำเงินอย่างมากเลยล่ะสำหรับคนที่กำลัง ผู้เล่นเริ่มต้นแล้วก็ drift ใช่ครับ มันเป็นบวก5 บาทให้กับครีซึ่ง drift อันนี้ผมบอกเลย มันเป็น drift ที่สุดยอดมาก แล้วก็คารถ แล้วก็ อันนี้มันจะมีพวกโจรมาบุกด้วยครับ คุณต้องซื้อดาบนะครับ ซื้อดาบตรงไหน เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ครับ ก็เป็นชูแล้วก็ดาบ พวกคิวพวกที่มันจะมาฆ่าครีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกดัก โจรนะครับ Engineer ทำอะไรได้ เขาจะยืนเฝ้าอยู่ตัวนี้ครับ คือปกติอะเวลาเราซื้อสองเครื่องนี้มาหนึ่งมันจะผลิตเงิน1 นาทีกับ150 บาทใช่ไหมเราต้องมากดคลิกก่อน เราต้องมากดคลิกให้เครื่องนี้ นี่ก่อนคือเราต้องเดินมากดคลิกเวลาเข้าเกมใหม่ และคุณอย่าลืม save เผื่อไว้ด้วยนะครับอย่าลืม save นะ ไม่งั้นเวลาออกไปกับเบลอบูมแน่นอนระเบิดเบิดแกไปโกโก้ครันช์ ซึ่งตัวของ Engineer จะลดระยะเวลาในการ cooldown ที่จะได้เงินนะครับ5 วินะ โอเค ต่อมาครับ auto click 2จากซื้อไปแล้วกำแพง wall อ่านว่า wall หรือเปล่าครับ สะพานสะพานนะ ไม่ใช่ จากบวกเกิน35มันเป็นรูปแซนของทำพานาล็อกหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ บวก35 บาท ซื้อผมซื้อไปแล้วดีกว่า โอ้ portal ว้าวไหนดูสิ ว้าย Enter the void ถือดาบก่อนเลย โอ้ ท่านคือใครเฮป What อะไรอย่าง why โอเค โอเค เราต้องคุยประโยคแรกเราต้องคุยแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค เรายังไปไม่ได้ครับตอนนี้เราต้องกลับ portal ไปก่อนนะ เรายังทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ผมก็เหลือของอีกไม่มากแล้วที่ผมต้องซื้อนะ ผมจะพาไปดู สถานที่ต่างๆของนี้นะครับอ้ออันนี้มี fan art ด้วย เดี๋ยว โซ น่ารักจังเลยแต่ละภาพ โอเค นะครับ ฟุบ ตรงนั้นมันขึ้นไปได้ครับ เหมือนขึ้นไปได้นะ เหมือนมันจะขึ้นไปได้ไม่รู้ขึ้นไปทำไมนะครับ เมื่อผมเห็นเกาะนะตรงนั้นนะ น่าจะเป็นภาพอันนั้นนะมั้ง ผมลืมรีวิวระบบอันนี้เลย ไปเกาะเลยเดี๋ยวผมซื้อ silver coin ก่อนนะครับผมต้องซื้อ silver coin เวลาเราไปมันจะมีให้เลือกสามคำพูดแล้วต้องกดซื้อ นะครับ เดี๋ยวอ๋อลืมไป ผมใจ ไม่ต้องมีผม จำได้มันต้องใช้ silver coin นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมจ่าย silver coin แล้วเพราะฉะนั้นผมน่าจะไปได้ตลอดเลย โอเค อันนี้ผมจำได้ไหนผมมันมีครั้งหนึ่งที่ตอนแรกอ่ะผมใช้ silver coin คือตอนแรกผมกดอะไรไปมันไม่ได้ผมเลยซื้อ silver coin ปั๊บ เด็ก แล้วมันก็ได้เลยใช่ไหม คือ silver coin หายด้วย แล้วคือ เดี๋ยวผมก็ได้ แล้วผมก็ไม่ต้องใช้ silver coin อีกเลยโอ้มหัศจรรย์จริงๆ Amazing อันนี้เรื่องจริงนะที่ผมพูดแล้วเดี๋ยวก็ มีคน แล้วก็คุณจะบอกว่า ไม่เชื่อโม้ หน่อยหลักฐานแน่ๆ นี่ครับ เก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาขายนะครับ ก็ เพียบ ติ้ว ติ้ว เรียบร้อย หมดเลย <laughs> ไม่เหลือสักบาทเดียวเลย แล้วก็ YouTube Channel โอ้โห คลิก นายเจ้ นี่มันสบายจริง โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บาย